โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการ Bank Gamer ที วี นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด เอ่มแก๊สนะฮะ Crash เอาไว้เล่น Garena ในมือถือหรือ Android นะฮะ โอเค เข้าเบราว์เซอร์เลยนะ โอเค แล้วให้คุณพิมพ์ว่า G A S นะครับ แก๊สนะฮะ โอเค ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอมันขึ้นแก๊สอย่างนี้นะ ให้กดลิงก์แรกครับ นี่ เอากดดีเฮ้ย What the fuck อืม สักครู่ฮะ ขอออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่งฮะ โอเค โอเค สักครู่ฮะ เน็ตนะฮะ โอเค มาแล้ว โอเค นี่ฮะ ให้คุณ เอ พี เค ดาว Android นะครับ โอเค ก็กดดาวน์โหลดนะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าติดหน้าดาวน์โหลดนะ แล้วให้คุณกดติดตั้งนะครับ โอเค พอคุณกดติดตั้งมันจะมันจะได้เป็นยังไงนะนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับ โอเค